จบข่าวแล้วนะครับ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องแม่เบี้ยเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตประจำวันนี้นะคะ สาธุธรรมรุจีราชา การปกครองที่เป็นธรรมย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จ
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับ พาไปดูลิงป่าจอมซนในจีนนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวบันทึกภาพเอาไว้ได้ในเมืองจี้หยวนมณฑลเหอหนานครับ ขณะที่มันได้ขโมยไม้เท้าไปถือไว้ จนมองดูแล้วคล้ายกับตัวละครเฮ่งเจีย หรือว่าราชาลิงในตำนานจีนนะครับ
ซึ่งก็สร้างสีสันนะคะ แล้วก็ความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ที่ได้พบเห็น ลากันไปด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ